วิธีผูกบัญชีผู้ซื้อจองล่วงหน้า โดยที่เราไม่ต้องลงแอปกรุงไทยเน็ก เราสามารถใช้การลงทะเบียนแบบที่สองก็คือเปิดแอปเป๋าตังแล้วก็เปิดบัญชีในแอปเป๋าตังชื่อว่าเป๋ามีตัง เราจะมาดูวิธีกัน ขั้นตอนแรกเมื่อเราล็อกอินเป๋าตังแล้ว ให้เราเข้าไปที่บัญชีกรุงไทย เข้ามาเขาจะถามว่าผูกบัญชีกับเปิดบัญชีเป๋ามีตัง ให้เราเลือกเปิดบัญชีเป๋ามีตัง ให้เรากดเปิดบัญชี สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่จะเปิดบัญชีจะต้องมีอีเมล address แล้วก็บัตรประชาชน เราจะต้องใช้เลขบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนที่อยู่ด้านหลังเป็นเลข สิบสาม หลักเพื่อกรอกลงไปในการสมัคร เรากดเปิดบัญชี เราจะต้องใส่อีเมลลงไปเพื่อยืนยันอีเมล เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้ว เราจะต้องนำเลขที่ได้จากอีเมลนั้นกลับมากรอกอีกทีหนึ่งคือรหัส โอ ที พี เพื่อเปิดใช้งานเป๋ามีตังเมื่อเรากรอกอีเมล address แล้วก็นำรหัส โอ ที พี ที่ได้จากอีเมล พร้อมทั้งชื่อที่อยู่แล้วก็เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน เมื่อกรอกทั้งหมดแล้ว เป๋าตังจะเปิดบัญชีให้เรา ถ้าสำเร็จเรามากดที่ตรงเป๋าตังเปย์ที่มุมซ้ายล่าง เขาจะเขียนว่าบัญชีเป๋ามีตัง แสดงถ้าขึ้นหน้านี้แสดงว่าเราผูกบัญชีสำเร็จแล้ว ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเลขที่บัญชีอะไรให้เรากดไปที่บัญชีเป๋ามีตัง หน้าจอจะแสดงเลขที่บัญชีที่เราจะต้องใช้โอนเงินเข้าไป แค่นี้เสร็จแล้วครับ